สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกครั้งนึงนะครับ วันนี้ก็จะมีไม้ <coughs> โกสนกระถางแปดนิ้วมาแนะนำให้ลูกค้านะครับ ก็ขอแจ้งค่าจัดส่งนะครับ กระถางกระถางละสองร้อยบาทนะครับ ค่าจัดส่งกระถางแรกแปดสิบบาท กระถางต่อไปบวกเพิ่มยี่สิบบาทนะครับสำหรับไม้เศรษฐกิจนะครับก็เริ่มจากต้นแรกนะครับ ต้นแรกนะครับมีชื่อว่ารวยทันใจนะครับ รวยทันใจให้ทรงพุ่มแบบนี้นะครับสามช่อด้วยกันให้ดูสีครับ สีสดใสมากนะครับสำหรับรวยทันใจ นะครับ ความสูงนะครับ ทรงน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับหรือโทรที่เบอร์ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แปด สองนะฮะ เนี่ยรวยทันใจนะครับ ต้นใหญ่ๆแบบนี้ไปเลยนะครับกระถางแปดนิ้วราคาสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ต้นต่อไปครับต้นนี้มีชื่อว่ามณีนพรัตน์นะครับมณีนพรัตน์ใบเกลียวสว่านนะครับลูกค้าคนไหนกำลังมองหาใบเกลียวสว่านฮะมณีนพรัตน์นะครับกระถางแปดนิ้ว นะให้ไปในราคาสองร้อยบาทเช่นเดียวกันนะครับ สองร้อยบาทนะให้ดูสีนะครับ สีสวยฮะ มณีนพรัตน์ลูกค้าคนไหนกำลังมองหาต้นนี้ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ความสูงนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าโชคอุดมทรัพย์นะครับโชคอุดมทรัพย์ใบสีสวยแบบนี้นะครับกัดสีให้อย่าง กัดสีให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโชคอุดมทรัพย์นะครับใบยาวนี้นะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจกำลังมองหาโชคอุดมทรัพย์นะกระถางแปดนิ้วราคาสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับเราให้ไปสองต้นใหญ่นะครับสองต้นใหญ่เนี่ย โชคอุดมทรัพย์นะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แปด สอง ไอ ดี ไลน์ ก็ศูนย์ แปด แปด สอง สอง เก้า เก้า สี่ แปด แปด นะครับ เรามีบริการจัดส่งให้นะครับเนี่ย ต่อไปต้นนี้นะครับมีชื่อว่าเพชรชมพูนะฮะเพชรชมพูใบใหญ่ใบสวยนะครับ อ ยอด เดินดีนะครับ ต้นก็แข็งแรงนะครับ เพชรชมพูนะครับให้ไปในราคาสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับเนี่ย ถ้าได้ได้ฟอร์มแบบนี้เลยนะครับ เพชรชมพูนะครับท่านไหนมองหาเพชรชมพูก็แนะนำต้นนี้นะครับให้ไปสามช่อด้วยกันนะครับใบใหญ่มากนะครับ เพชรชมพูสีสวยด้วย นะครับสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจก็สามารถแคปแล้วก็ทักเฟซเข้ามาหากันได้นะครับ ต่อไปต้นนี้นะครับมีชื่อว่าท่าวาสุกีนะครับกัดสีให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับท่าวาสุกีสีเขาก็จะออกประมาณนี้นะครับ ท่าวาสุกีเนาะสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับท่าวาสุกี นี่ฮะ สีสวยมากนะครับ ต้นใหญ่นะต้นสูงด้วยนะครับท่าวาสุกีให้ไปในราคาแค่สองร้อยบาทเท่านั้นนะครับเนี่ย กัดสีให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย สามารถไปถ่ายออกสู่กระถางต่อไปได้เลยนะสำหรับท่าวาสุกีนะครับ ครับสำหรับต้นต่อไปครับต้นนี้มีชื่อว่าป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับ ป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับชื่อนี้ชื่อมงคลนะครับป้อมปราบศัตรูพ่าย นี่ครับ สามสี่ช่อด้วยกันนะครับนี่ให้ดู นี่ฮะ สวยมากนะครับสำหรับป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับให้ในราคาสองร้อยบาทเช่นเดียวกันครับราคานี้เนาะ สองร้อยบาทเช่นเดียวกันนะค่าจะส่งกระถางแรกแปดสิบบาท กระถางต่อไปบวกเพิ่มยี่สิบบาทนะครับป้อมปราบศัตรูพ่ายนะลูกค้าคนไหนสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับนี่ได้ฟอร์มประมาณนี้นะครับ สองร้อยบาท อ่าไม่แพงครับสองร้อยบาทเท่านั้นครับเนี่ย สำหรับต้นนี้นะครับมีชื่อว่างามเจริญนะครับรอเปลี่ยนกระถางได้เลยนะครับให้ดูฟอร์มนี่ฮะ ใหญ่มากท่านรับไปแล้วท่านก็สามารถไปเปลี่ยนกระถางใส่กระถางใหม่ได้เลยนะครับนะจะอยู่ในราคาสองร้อยบาทเช่นเดียวกันครับให้ไปในทรงแบบนี้นะฮะ สามกิ่งด้วยกันนะฮะ นี่ครับ งามเจริญนะฮะดูอ่า งามเจริญเนาะ ให้ลูกค้าดูนะครับอ่าทั้งหมดมีสี่กิ่งด้วยกันนะครับสี่ต้นด้วยกันในกระถางเดียวสามารถที่จะไปเปลี่ยนลงกระถางใหม่ได้นะครับสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับสำหรับงามเจริญเนาะลูกค้าคนไหนสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามมาจับจองกันได้นะครับกระถางหกนิ้วก็มีนะฮะเนี่ยสำหรับงามเจริญนะฮะ ต้นนี้นะครับมีชื่อว่ากวักทองคำนะครับ กวักทองคำนะครับอยู่ในราคาสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับกวักทองคำเข้ามาหานะครับ สองร้อยบาทเท่านั้นนะครับเนี่ยจะได้เป็นฟอร์มแบบนี้นะฮะให้ดูฮะ ให้ดูยอดให้ดูก้านนะครับนี่ สองร้อยบาทนะครับกวักทองคำนะครับลูกค้าคนไหนสนใจรับก็ทักแชทสอบถามกันได้เลยนะครับ นี่ฮะกวักทองคำ ต้นต่อไปครับก็จะเป็น มีชื่อว่า เสริมบารมีนะครับ เสริมบารมีนะครับ เสริมบารมี กระถางแปดนิ้วนะครับ จะอยู่ในราคาสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับเสริมบารมีเนี่ย ไปเสริมบารมีให้กับตัวเองนะครับนี่ครับชื่อมงคลมากนะฮะเสริมบารมี สวยงามนะครับสีเหลือง ขจีนะครับ สองร้อยบาทเท่านั้นครับ เสริมบารมีเนี่ยฮะ นี่ฮะสองร้อยบาทครับ ตอนนี้นะครับมีชื่อว่ามัทนานะครับเอาใจ ลูกค้าที่ชอบใบกลมใบเล็กนะครับแต่มีหลายช่อมากนะครับนี่ฮะสำหรับมัทนาเนาะ ถ้าไปในทรงแบบนี้นะครับราคาสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับมัทนานะฮะ สวยมากนะฮะ นี่ ท่านจะได้ไป สี่ถึงห้าช่อด้วยกันนะครับสำหรับมัทนานะครับ ให้ไปหกช่อเนาะสอง สี่ หก หกช่อทั้งหมดในกระถางเดียว ราคาแค่สองร้อยบาทนะฮะนี่ ทุกคนในสนใจก็สอบถามกันได้นะครับ ต้นต่อไปนะครับมีชื่อว่า ยอดขุนพลนะครับ ยอดขุนพลสีแดงก่ำแบบนี้นะครับราคาสองร้อยบาทนะครับ ยอดขุนพลนะฮะ นี่สีแดง สีแดงจัดแบบนี้เลยนะฮะ สองร้อยบาทเท่านั้นนะครับยอดขุนพลนะจะได้ไปสามอ่าสองกิ่งแล้วก็สามช่อด้วยกันนะฮะ ยอดขุนพลนะฮะ ตอนนี้มีชื่อว่าหยาดมณีนะครับเอาใจ ลูกค้าที่ชอบใบยาวนะครับใบยาวแนะนำ หยาดมณีเนาะ ให้ไปสามช่อด้วยกันสามกิ่งใหญ่ด้วยกันนะครับเนี่ยหยาดมณีเราจัดให้ในราคาสองร้อยบาทเช่นเคยนะครับนี่สำหรับหยาดมณีเนาะ สองร้อยบาทเท่านั้นนะครับลูกค้าคนไหนกำลังมองหาใบยาวนะแนะนำหยาดมณีนะครับราคาสบายกระเป๋านะฮะสองร้อยบาทเท่านั้นนะสามารถไปประดับตกแต่งได้ทุกสถานที่นะครับนี่ ต้นต่อไปครับต้นนี้มีชื่อว่าบ่อทองนะครับ บ่อทองใบกลมสีสวยเช่นนี้นะครับอยู่ในราคาสองร้อยบาทนะครับ สองร้อยบาทเท่านั้นนะครับ เนี่ย จะได้ฟอร์มลักษณะนี้นะครับ บ่อทองนะฮะ ต้นนี้นะครับมีชื่อว่าสายลุงสยามให้ไปสองกิ่งใหญ่แล้วก็แต่ละกิ่งก็แตกแขนงไป สองถึงสาม ช่อด้วยกันนะครับนี่ฮะ ราคาสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับสำหรับสายลุงสยามนะนี่ คุ้มมากๆครับนะฮะ สามารถไปเปลี่ยนลงเป็นกระถางใหม่ได้เลยนะฮะนี่ครับ สายลุงสยามเนาะ ต้นนี้นะครับมีชื่อว่าชมพูทวีปนะครับ ชมพูทวีปสีน้องก็จะออกสีชมพูคะหลายๆสีไปด้วยกันนะครับนี่ฮะ ชมพูทวีปสองกิ่งใหญ่นะราคา สองร้อยบาทนะครับค่าจัดส่งกระถางแรกแปดสิบกระถางต่อไปยี่สิบบาทนะครับนี่ฮะสำหรับชมพูทวีปนะ ต่อไปต้นนี้นะครับมีชื่อว่าบางกอกใหญ่นะฮะ บางกอกใหญ่ อ่าหนึ่งต้นใหญ่นะครับแตกแขนงนะครับออกจะทรงพุ่มแบบนี้นะครับ นี่หลายช่อด้วยกันนะฮะดู นะ บางกอกใหญ่นะครับลูกค้าคนไหนกำลังมองหาบางกอกใหญ่ในราคาสบายกระเป๋าก็ต้นนี้นะฮะสองร้อยบาทนะฮะ นี่ครับ ท่านจะได้ทรงพุ่มลักษณะนี้นะครับ บางกอกใหญ่ ต้นต่อไปครับต้นนี้มีชื่อว่าดอยปุยนะฮะ ดอยปุยให้ไปสี่กิ่งใหญ่ด้วยกันนะครับนี่ดอยปุยลูกค้ากำลังมองหาดอยปุยนะครับออยากได้ราคาสบายกระเป๋านะฮะสามารถที่จะไปเลี้ยงดูต่อนะครับไปประดับตรงบ้านประดับที่ร้านหรือสถานที่ต่างๆนะครับก็แนะนำดอยปุยนะครับนี่ครับ ใบยาว ใบออกเกลียวๆนะครับสำหรับดอยปุยเนาะ สองร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ต้นต่อไปนะครับก็จะเป็นยูโรป้ากระถางแปดนิ้วนะฮะกัดสีเรียบร้อยนะฮะนี่ ดู ยูโรป้านะครับ ราคานี้กระถางนี้นะครับเราให้ไปแค่ สองร้อยบาทเท่านั้นนะครับ เนี่ย ราคาสองร้อยบาทเท่านั้นครับสำหรับยูโรป้านะครับลูกค้าคนไหนสนใจก็ทักเข้ามาที่ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แปด สอง ไอ ดี ไลน์ ก็ศูนย์ แปด แปด สอง สอง เก้า เก้า สี่ แปด แปด นะครับสำหรับต้นนี้นะครับ นะครับก็จะมาแนะนำไม้เศรษฐกิจราคา สองร้อย บาทกระถาง แปด นิ้ว ก็มีจำนวนถึงตรงนี้ครับ ลูกค้าคนไหนอยากได้สายพันธุ์อะไรเราเราก็มีทุกสายพันธุ์นะสามารถทักมาสอบถามกันได้นะครับ สามารถทักแชทหรือว่าโทรเข้ามาที่ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แปด สอง ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด แปด สอง สอง เก้า เก้า สี่ แปด แปด นะครับ แล้วก็มีจัดส่งแล้วก็มีรับออเดอร์ด้วยนะครับ ลูกค้าคนไหนอยากได้เยอะๆ อยากได้ต้นไม้หลายต้นก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ